แนะนำรถสวยราคาถูกอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ขายเงินสดอยู่ที่ 139,000 บาทนะคะ รถสวยหายากรถแรนะคะ คันนี้เป็นตัว CRV ตัวนำเข้านะคะ รถสวยมาก เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ ขายแค่ 139,000 บาทนะคะ รถสวยเกินราคานะคะ ตัวรถภายนอกสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสะอาดมาก ภายในสะอาด ภายนอกสวย รถแบบสภาพเกิน 80% นะคะ ใครหารถใช้อยู่ราคาเบาๆนะคะ มีจอ YouTube ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์คันโยกอยู่ที่มือนะคะ เบาะคือแบบว่าสภาพดีมาก เอารถมาเทิร์นได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ คือภายในสะอาดมาก เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ เก็บของได้เยอะ รถสวยพร้อมขับนะคะ ของทุกอย่างครบนะคะ ยางอะไหล่โต๊ะปิกนิกอะไรคือยังอุปกรณ์ยังครบหมดทุกอย่าง หมาเห่า